สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆช่องยายวันพาส่องเลขมาอีกแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคันบ่มักคันบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องเด่นล่างจะพี่น้องขางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสี่ของแอดทันนี่สูตรโบราณค่ะพี่น้องค่ะเขามาสี่งวดหางวดแล้วแต่ว่าเลขเพิ่นก็สิหลายตัวแหน่จักหน่อยกะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะบางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะบางงวดก็เข้าแต่ล่างงวดนี้ให้มาสามหก สามห้า สามสี่ สามเจ็ด สามศูนย์แล้วก็ห้าสี่ สองเจ็ด ห้าสี่สี่ห้านี่ก็ไปตรงกับเลขเยวันที่ลงคลิปให้เมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสูตรตรงกันค่ะสิเอาสถิติย้อนหลังมาให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องว่ามันเข้าจริงเข้าแท้เข้าแน่นอนเลขเพิ่นของแท้ค่ะมันเป็นสูตรคำนวณสูตรโบราณเนาะค่ะเนาะเอามาให้เบิ่งค่ะอันนี้งวดอันนี้เป็นงวดอ่าสิบสิฮอดนี่นะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสี่อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะเข้าหนึ่งสี่ล่างเลขออกห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ล่างหนึ่งสี่เข้าหนึ่งสี่ตรงๆค่ะแล้วก็งวดถัดไปอีกเข้าหาให้ห้าศูนย์เข้าศูนย์ห้าแล้วก็เข้าเจ็ดศูนย์บนอันนี้งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่อันนี้งวดวันที่สิบหกเดือนสี่เข้าห้าหกค่ะเข้าล่างห้าหกนะคะวันนี้เข้าสองเจ็ดเข้าอ่าให้สองเจ็ดเข้าเจ็ดสองค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต่อไปเป็นของแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะสูตรสามตัวบนตรงๆให้สี่หกห้าแล้วก็สี่หกเจ็ด หกห้าหก หกห้าเก้าห้าแล้วก็หกเจ็ดวงกลมแล้วก็แต้มสีเหลืองๆไว้หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้าขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ